สวัสดีครับ ก็มาพบกับมาสเตอร์พงษ์พิทักษ์นะครับ วันนี้มาสเตอร์จะมานำเสนอนะครับ เรื่องของระบบจำนวนเต็มนะครับ เป็นเรื่องแรกของระดับชั้นม หนึ่ง ที่เราจะได้เรียนกันนะครับ เนื้อหาเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะได้มารับชมกันนะครับสำหรับระบบของจำนวนเต็มอันดับแรกมาสเตอร์จะพาพวกเราไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับจำนวนเต็มก่อนนะครับจำนวนเต็มต่างๆนั้นมีกี่รูปแบบนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะยกตัวอย่างอันนี้นะครับ เป็นตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ทีมอันดับหนึ่งเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับ ไม่รู้จะได้แชมป์หรือเปล่า แต่ว่าอยากให้ดูก็คือตรงนี้ทีมลำดับที่สิบนะครับ ตัวเลขตรงนี้มันจะเป็นประตูได้เสียนะครับช่องยิงประตูได้น้อยกว่าประตูเสียนะครับ เพราะงั้นตรงคะแนนตรงนี้จะมีค่าเป็นเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ เป็นประตูได้น้อยกว่าประตูเสียนะครับ ก็จะมีช่องช่องคะแนนตรงนี้เป็นลบทั้งหมดเลย ก็จะเป็นช่วงของทีมของครึ่งตารางล่างนะครับ พวกนี้ติดลบทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ นอกจากนี้ตัวเลขที่เราจะได้พูดกันช่วงนี้บ่อยๆก็คือเรื่องของอุณหภูมิร่างกายมนุษย์ปกติอยู่ที่เท่าใดนะครับ ที่เราสแกนอุณหภูมิด้วยเครื่องสแกนหรือว่าเครื่องที่ยิงหน้าผากเนี่ย มันสามารถวัดได้มากน้อยยังไงนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ทันโควิดนะครับ ตอนนี้ เอ่อร่างกายปกติของคนเรา มันจะมีช่วงของอายุอยู่ จะบอกถึง อุณหภูมิที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ถ้าเป็นทารกก็จะอยู่ระหว่าง สามสิบหกจุดหก ถึง สามสิบเจ็ดจุดสอง องศาเซลเซียส ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะอยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่ง ถึง สามสิบเจ็ดจุดสอง องศาเซลเซียส ถ้าเป็นผู้สูงอายุก็จะอยู่ที่ สามสิบหกจุดสอง องศาเซลเซียส ก็คือจะ ต่ำกว่าระดับวัยอื่นๆนิดหน่อยนะครับ อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป นะครับ น้ำจะแข็งตัวที่อุณหภูมิเท่าใด อันนี้เป็นตัวอย่างของจำนวนเต็มอีกแบบหนึ่งนะครับ แน่นอนอันนี้หลายๆคนก็รู้อยู่ดีอยู่แล้วนะครับว่าอุณหภูมิศูนย์องศาน้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ หรือว่าอุณหภูมิที่ขั้วโลกเหนือเป็นอย่างไรนะครับ เอ่อมาสเตอร์ก็ได้ไปสืบหาข้อมูลมานะครับระหว่างขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ขั้วโลกไหน อุณหภูมิหนาวเย็นมากกว่ากันนะครับที่ขั้วโลกเหนือเนี่ยจะมีหมีขาวอาศัยอยู่นะครับส่วนถ้าเป็นขั้วโลกใต้ก็จะมี นกเพนกวินอาศัยอยู่อุณหภูมิแตกต่างกันนะครับ ถ้าเทียบกัน อุณหภูมิที่ขั้วโลกใต้จะหนาวเย็นมากกว่านะครับ ความแตกต่างกันระหว่างขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ ขั้วโลกเหนือเนี่ยมันจะไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นที่ทวีปนะครับมันจะเป็นพื้นที่น้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่ ลอยอยู่บนมหาสมุทรอาร์กติกนะครับอุณหภูมิก็จะอยู่ราวๆลบยี่สิบสององศาฟาเรนไฮต์ถึงลบสามสิบองศาเซลเซียสนะครับส่วนถ้าเป็น ขั้วโลกใต้จะอยู่ที่ลบแปดสิบองศาฟาเรนไฮต์หรือว่า ลบหกสิบสองจุดสององศาเซลเซียสนะครับ ถ้าเทียบกันเนี่ย ขั้วโลกเหนืออุ่นกว่าด้วยซ้ำครับเขาใช้คำว่าอุ่นกว่านะครับ ที่ ยกตัวอย่างมาเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวเลขอยู่สามแบบด้วยกันนะครับก็คือจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มศูนย์แล้วก็จำนวนเต็มบวก นะครับเอามาเทียบ ใน เส้นจำนวน นะครับวางในเส้นจำนวนตรงนี้ เลขศูนย์อยู่ตรงกลางถ้าเป็นตัวเลขทางด้านซ้ายของเลขศูนย์เนี่ยมันก็จะเป็นจำนวนเต็มลบส่วนทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นจำนวน เต็มบวกนะครับตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นจำนวนเต็มศูนย์ซึ่งมีตัวเลขตัวเดียวก็คือเป็นจำนวนเต็มศูนย์คือเลขศูนย์นั่นเองนะครับ มีด้วยกันสามแบบอย่างนี้นะครับ ข้อสังเกตของจำนวนเต็มที่ว่ามาเนี่ยนะครับบนเส้นจำนวนจำนวนทางด้านขวามันก็จะอยู่มากกว่าจำนวนทางด้านซ้ายเสมอนะครับ ศูนย์เนี่ยไม่ใช่จำนวนเต็มบวกและก็ไม่ใช่จำนวนเต็มลบนะครับมันคือจำนวนเต็มศูนย์อย่างที่บอกนะครับ ศูนย์ก็ไม่ใช่จำนวนนับอย่างที่เวลาที่นักเรียนนับ เราจะเริ่มนับที่ หนึ่ง สอง สามนะครับก็จะเริ่มนับที่หนึ่งนั่นหมายความว่าจำนวนนับเนี่ยมันจะเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองนะครับ เศษส่วนบางจำนวนใช้แทนจำนวนเต็มได้เช่นเก้าส่วนสามก็อาจจะแทนด้วยสามนะครับแต่เศษส่วนบางจำนวนเนี่ยมันเอาอาจจะไม่ใช่จำนวนเต็มก็คือเศษส่วนที่หารไม่ลงตัวนั่นเองนะครับ คำถามนะครับเมื่อกี้ก็อยู่ในข้อสังเกตจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดคือจำนวนใด จำนวนเต็มลบที่มากที่สุดคือจำนวนใด นะครับถ้าดูตามจำนวน เส้นจำนวนตรงนี้นะครับ จำนวนเต็มบวกที่อยู่ใกล้ศูนย์นะครับน้อยที่สุดก็คือต้องเป็นเลขหนึ่ง จำนวนเต็มลบที่มากที่สุดเนี่ย ก็คือจำนวนที่อยู่ใกล้ศูนย์มันก็จะเป็นเลขลบหนึ่ง นั่นเองนะครับ ถ้าถามว่าจำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุดเนี่ยเราสามารถบอกได้หรือไม่คำตอบก็คือว่าไม่ได้นะครับเพราะว่า มันจะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับก็จะลบไปเรื่อยๆเครื่องหมายลูกศรอยู่หัวท้ายของเส้นจำนวนหมายความว่ามันไปต่อเนื่องกันเรื่อยๆไม่สิ้นสุดเช่นเดียวกันนะครับจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดเราก็ไม่สามารถให้คำตอบได้นั่นเองนะครับ เส้นจำนวนอธิบายการบวกลบของจำนวนเต็มได้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นการบวกมันคือการนับเพิ่มนั่นเองนับเพิ่มแล้วก็จะนับตามเส้นจำนวนก็คือนับไปทางด้านขวานะครับ อันนี้จะนับไปทีละช่องทีละช่องนับไปทีละหน่วยนะครับแล้วแต่ถ้าหากกำหนดว่าต้องนับไปทีละกี่หน่วยก็ต้อง บอกให้ได้ว่าเรานับไปกี่หน่วยนะครับแต่ถ้าเป็นการลบเราก็จะนับลดไปทางด้านซ้ายนะครับ ทีละช่องทีละช่องอย่างนี้นะครับตามกำหนดนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างมั่งนะครับตัวอย่างง่ายๆสำหรับที่เราจะไปเจอในข้อสอบในเบื้องต้นนะครับ นับต่อจากลบสามเพิ่มทีละสี่เพิ่มทีละสี่หน่วยนี่ ลบสามอยู่นี่ครับอ่าเราจะนับเพิ่มทีละสี่ก็ นับให้รู้ก่อนนับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม และหนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้งที่สี่นะครับ นับเพิ่มเพราะงั้นตัวเลขที่ลง เรานับเป็นช่วงเนี่ย เพิ่มทีละสี่ก็จะเป็นเลขอะไรบ้างครับเลขหนึ่งเลขห้าเลขเก้าแล้วก็เลขสิบสาม เพราะงั้นจำนวนที่ต้องการก็คือหนึ่ง ห้า เก้าและก็สิบสามนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการนับเพิ่มนะครับเราก็จะนับไปทางด้านขวา ทีนี้มาดูข้อต่อไปครับถ้าเป็นการนับลด นับลดนับลดนับต่อจากลบเจ็ดทีละสาม แล้วก็ ลบเจ็ดอยู่นี้ครับ นับไปสามช่องหนึ่ง สอง สามครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่สอง หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่สี่ นี่ครับ เพราะงั้นจำนวนที่เราได้ก็จะมีอะไรบ้างครับ ลบสิบ ลบสิบสาม ลบสิบหก แล้วก็ลบสิบเก้านี่ เพราะงั้นจำนวนที่ต้องการก็คือลบสิบ ลบสิบสาม ลบสิบหก แล้วก็ลบสิบเก้านั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน เป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนเต็มนะครับ เดี๋ยวในครั้งต่อไปเดี๋ยวเรา จะได้มาพูดคุยในเรื่องต่อไปอีกครั้งนะครับ หวังว่า นักเรียนทุกคนก็ติดตามในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ